ครับผม วันนี้ไม่อยู่กับเขยเจียคำพาเพลินครับผม หลังจากบ่ได้เนี่ยคลิปไปเมินเลยครับผม วันนี้ก็เลยมารีวิวทำคลิปมาม่า มาม่าในเซเว่นนะครับ มาม่าในเซเว่นว่ามันแปลกหูแปลกตาเนาะบ่เคยกินเขาก็เลยซื้อมาลองพอครับ ครับนี่ผมก็เลือกมาห้าอัน มันเป็นถ้วยร้อนรสกิมจินะครับ นี่นะนี่นะ แล้วก็แหมอันหนึ่งเป็นชิลลี่ครับผมรสอย่างก้อนนะรสต้มยำน้ำข้นนะครับผม รวมมิตรรวมมิตรด่ารวมมิตรบ่ใจเราจ้องนะครับนะแล้วก็โอเคครับผมโอเค รสชาติ hot and spicy นะครับผม นี่นะนี่นะ แล้วก็จะเป็นเชฟครับยี่ห้อยี่ห้อเชฟยี่ห้อเชฟอันนี้กระหารเขากินนักอยู่นะในเซเว่นครับผม มันก็เป็นรสรส spicy ชีสซูกิชินะครับนี่แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกัน เป็นยี่ห้อเชฟเหมือนกันครับ แต่มันเป็นรสไก่เผ็ดซอสซูกิชิครับผมบาลอจ้าครับบาลอจ้าเอาไปใส่น้ำห้อนกันเลยพอมันจะเป็นจะได้แต่อันนี้เปิ่นบ่เจว่าเปิ่นบ่เจคือใส่น้ำห้อนว่าเปิ่นบ่พึ่งน้ำร้อนครับนี่นะเดี๋ยวจะไปลองพอเด้อครับเด้อเอากลับมาเตะพอครับเตะพอเออมาเตะพอเนอมาเตะพอก่อนเป็นจะได้นั่นผมกับเป็นจะเกยเนี่ยนะครับเนาะเออลองพอเรามันเป็นจะได้นี่อุ้ยเนี่ยจะได้หุ่นนี้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอวิธีกำแยกถ้วยด้านในด้านนอกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพอมันจะเป็นจะได้อุ้ยนี่นะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวมาพอกัน แกะอันนี้ก่อน แกะอันนี้ก่อนนะครับนี่ <laughs> มันจะเป็นถุงอยู่ในนี้ก้านี่ <laughs> เขาบอกเคยสักเกียนะครับเด้อฟิตถูกบ่ว่ากันนะ <laughs> โอ้ใส่ไปได้กี่ละก้าวันนี้แกยากว่านี่แล้วเขาก็เอาถุงนี้ นี่นะครับ มันเป็นถุงจี้แล้วก็ใส่ลงไปปื้นนี้แล้วก็ใส่ลงไปปื้นนี้นะครับ แล้วคราวนี้เขากลับมาตีมามา
ใส่น้ำตัว
เดี๋ยวก่อนกะ เนี่ยเตะมาม่าก่อน แล้วก็เขาใช้เครื่องปรุงเนี่ยมันมีผักหน่อผักอยู่นี้
ใส่เครื่องปรุงแล้วก็ต้องใส่น้ำในหั่นด้วยแม่นบ่ ในมาม่าแม่นบ่ แม่น
ตายปะ
<laughs> แม่นแล้ว ถ้ามาอันมันจะเอาน้ำไหนมาเดือดในมาม่าหั่น
น่าจะแม่น
อืม ไป นี่กำลังกระโปะเนาะ
ตึกลากก็กินไปได้นะครับ <laughs> บ่ฮู้เรื่องเนาะ ใส่หมดเลยเหรอ
ใส่หมดเลย
หมดเลยนะ
อันนี้ อันนี้น้ำเปิ้นให้ใส่ถึงระดับไหนแล้วแต่เราแหละ
น่าจะ ความเข้มข้นน่าจะแล้วแต่เฮามั้ง ดูบอกกระตื้นทำรอบหนึ่ง
อืม ใส่น้ำในมาม่าก่อน
น่าจะได้ใส่หน้าน้ำในมาม่าเนาะ ใส่น้ำก่อน เนี่ยที่อีนะครับเนาะถูกบ่ถูกฮู้เด้อ
มาพูดท่วมนี่ก็ แล้ว
แหม
แล้วก็ใส่น้ำในหั่น
แล้วก็ใส่น้ำในนี้
ใส่ถึงขีดท่านนะจังประจะมีบอกขีดท่าน
แหม ใส่ให้ถึงขีดนะครับเนาะ แล้วก็เอามาม่าลงไปวาง
ความจริง
เว้ย นี่ โอ้โห
ปิดฝา
มันเดือดมันเดือดครับมันเดือดมันเดือด โอ้มันจะเป็นอันตรายตัวเฮากันนี่ครับนี่
อืม
ป้าห้อนขนาดเด้อ
ไปใส่น้ำหอนอันอื่นเลย ปีใส่น้ำหอนอันอื่นเลย
อันนี้เฮากะ ขวบรับไว้นี่ก่อนนะครับเด้อ อันนี้เฮามาเต นี่ ชิลีชิลีครับผม แกะ แกะแกะแกะพอตั้งในมันจะเหม็นมาม่าอย่างอื่นก็ อันอื่นก็ เออมันก็ยังมาม่าเหมือนกันนะครับเนาะ ใส่เครื่องปรุงก่อนนะครับใส่เครื่องปรุงแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่น้ำดู หรือว่านี่สารกันบูดแต่หัวใจ หรือว่าสารกันบูด
มันต้องใส่น้ำหนักหนานะมันจะจาง
ได้ครับผม
โหเดียดคือขนาดนั้น
ห่อนมั้งนะ นี่ครับก็น้ำห่อนเขาเตรียมไว้แล้วครับ เดี๋ยวเรามาใส่น้ำห่อนกัน <coughs> ป้าแซ่บก็ได้เหมือนกันนะเนี่ย กูจะแก้นเขา <coughs> ใส่น้ำพอคุกคิกครับพอคุกคิกเขาไปใส่นัก
แล้วก็มาม่าโอเคต่อไปเลยครับผมวันนี้เราอย่ามากินมาม่าบ้านนั่นเล็กนะครับ วันนี้นะ แต่ต้องกันนั่งไก่หัวย้อนไก่หัวพูดนะครับเด้อ <laughs> โอ้นี่มาม่ากับซองซองกับเป็นมาม่าเนาะเนาะเหมือนตามาม่าเนาะ
จะไปอู้นัก
เอออู้นักกันมา นักกับได้อู้น้อยกับดี
น้ำมันสะเด็นน้ำมันสะเด็น
กระเด็นกระเด็น พอแล้ว
โอ้โห เมียหน้าแข้งหน้าขา
นี่ นี่แกะครับแกะ ขอโทษอย่างพูดปลาเปลี่ยนี่ครับนี่ เอออันนี้เป็นจะแถมมือกวนเลยเนาะ อุ้ย นี่ นี่ นี่ปัจจัยสารกันบุกะน่าจะเป็นพริกมันเนาะ หรือว่าเพิ่นลวกก่อนแล้วปรุงไม่ลุ้น
ใส่ไปเลยเดี๋ยวมันเครื่องปรุงมันจะปนกัน
บ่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  บ่
อ๋อมันแห้งละ
เออมันแห้ง
เออ
มันแห้งแยกไว้นะครับเนี่ยนะเดี๋ยวถ้าใส่ไปก่อนเดี๋ยวน้ำก่อนเนี่ยกับบลามมากะ นี่นี่ไปกระเติมไปเนาะ อันนี้เดี๋ยวต้องเอาน้ำออกนะครับเนี่ยนะเป็นเขียนติดนี่ว่าแห้ง
โอ้นั่นน้ำแดงบุดๆเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่มีนี่แถมนี่ฮะมีหลายอย่างไงฮะ
มันเข้มข้นไง
อันนี้ นี่เขากะ ใส่ใส่น้ำก่อนดีกว่าเราต้องใส่เครื่องปรุงแก ใส่น้ำให้มันไก่ๆก่อนครับผม ไก่รู้จักไหมครับคำว่าไก่ นี่ นี่ไงแล้วก็ปิดฝาไว้ครับ
อันนี้ยังเดียดเดียดอยู่นะครับเนี่ยนะป้าโทนี่เห็นก็เห็นก็นี่ มาหันยำเท่าเนี้ย ก็เป็นออนที่มีกลิ่นนี่ ตั้งแต่มีชีวงชีเวนนี่มาได้ เอามาเปิดฟอเลยนะครับนี่มาฟอควันลูกชุ่งๆนี่ยังลูกอยู่นะ และเด็กละออนกะระวังตัวเองจะไปเนี่ยคนเดียวต้องมีผู้ใหญ่ด้วยครับ เดี๋ยวไปจับป้าโตป้าโท นี่นะครับมาต้มมาม่าต้มมาม่า บ่ต้องใจน้ำร้อนก็ได้นะครับนี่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 มันต้องใจความร้อนอีเตน่า เนี่ยเนี่ย จะบูนะ
หัวจะพักแน่นอนกัน ไปเลยไปเล่นละไป
อุ้ย
ไปเลยมันเกมเลยนาน
ฉีกอันนั้นขวางเลย
เฮียพูดหน่อย
ครับ โอ้โห อืม
กลนเลยกะกลเลย
หอมชีสจังเลย หอมชีส
ออกมาชีสแบบหอมมากๆเลยใช่ไหมเนี่ย
หอมชีสครับเนี่ยครับ เฮ้ยคลิปพุงถูกวะ
ถูกแล้ว
โอ้มันชีสเป็นชีสที่แบบอร่อยมากเลย มันเหมือนเจ๊แล้วไหนที่ชีสที่แบบเค็มอย่างเหม็นอย่างกับ
โอ้โหนะมีสลายตัวนี้ ป้าโท เออ นี่ นี่คือยังน้ำมันมันก็ มีแถวน้ำมันอยู่
มันสีแต่แต่ละเนี่ย กลนกลนกลนทางนี้ต้องยก
นี่ โอ้ฮ้อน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 
ก็บ่นี่ต้องบ่เดียวเลย
เดี๋ยวกันผมจะจิ้มอันใดมาเดี๋ยวนี้
เนี่ยพอละพอหน้าตาละเป็นจะได้ รสไหนน่ากินที่สุดแล้วเนี่ย
จิ้มอันนี้ก่อนเลยครับ
หอมกันเนาะ
แห้งแห้ง มันเป็นรสชีสสไปสไปซี่ชีสครับ
ยังที่จอน
เนี่ยเนี่ย ดูจักปุ๊บ
ไปกิน
เสลือสลาแกนี่นะครับ
โอ้โหนี่ เฮ้ย
ยั่วๆครับยั่วๆ เป่าก่อนเป่าก่อนเดี๋ยวฮ้อน
ปวดอะ ค่าโควิดกะ
งอก อืม อร่อย อร่อยครับ
อร่อยมันเป็นจะได้ของ
ล้ำ ล้ำ
อืม
มันสาบมันสาบมันสาบ
<laughs> ชีส
ชีสครับ
ถ้าใครชอบชีสก็
ชีสเลย แล้วก็มีรสเผ็ด
น่าจะถูกใจ
เผ็ดเผ็ด ชีสชีสเค็มๆหน่อย
อือฮึ
พอดีพอดีอ่ะ
โอเค
ในตามสไตล์เปิ่นเนาะครับเนาะ
อือฮึ
เอากะมาจิ้ม รส ไก่เผ็ด ซอสซูกิชิครับผม น้ำวันนี้กินมาม่าให้มันสะบั้นทันแดกเลยครับ ก่อนอื่นต้องเป่านะครับฮ้อน อืม สองอันนี้ต้องกินด้วยกันครับ
ทำไม
เหมาะบอกได้คำเดียวล้ำ มัน มันจะ ยังคือแบบเผ็ดอ่ะ ถ้ากินเฉพาะอันนี้คือเผ็ด
อ๋อ
แล้วมากินนี่คือมันจะดรอป ความเผ็ดตัวนี้ลงไปเลย
อือฮึ
ครับผม นี่ก็มา รสต้มยำแหมต้มยำต้มยำชิลีนะครับชิลีเผ็ดเผ็ด ต้มยำต้องเผ็ดอยู่ละ ฮ้อนหิมปากโบโบครับ เป่าให้ก่อนนะครับเป่าให้ก่อนเตอสมาร์ทมัน บอกบ่ถูกครับ บ่โอเคเหมือนมาม่าต้มยำกุ้งบ่ได้นะ บ่ work บ่ work บ่ work เลย โอเคครับผม Hot and Spicy เออการฟังจื่อก็ตึงคือ Hot อิตานา มัน ออกจืดๆ จืดๆครับบ่าบ่าเข้มข้นสองอันนี้จะบ่าเข้มข้น สองอันนี้นะ จะไปเข้มข้นสู้สองอันนี้ไปได้ สุดท้ายครับผม หม้อไฟหม้อไฟเปิดห้องบอกหม้อไฟว่ะมาม่าหม้อไฟ อืม อันนี้อร่อยครับ อร่อย ล้ำถ้าเป็นภาษาเหนือล้ำ หมูนี่นี่รสจัดจ้านทั้งนั้นครับรสชาติจัดจ้าน อืม มากครับ คือมาสรุปครับผมที่ผมชอบที่ผมชอบนะเจบเจว่ามันบาล้ำนะครับมันที่ผมชอบ ผมชอบนี่ครับแน่ รส ยี่ห้อเชฟนะครับรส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 สไปสไปซี่ชีสนะครับ
ฮ้อนน่ะลูก
อร่อยอันนี้อร่อยเลย มันจะซาบชีสให้น้อยครับล้ำ กับอันนี้ครับ รสไก่เผ็ดนะครับ อร่อยอร่อย สองอันนี้ที่ผมชอบนะครับ อันนี้ก็อร่อย อร่อยอร่อยอันนี้สำหรับเฮา ไปปุ่นอ่ะ
ปิดลิฟอืม
บนดอย ที่เฮาบ่ต้องได้ใจต้มแก๊สต้มกาอย่างครับนี่ใจเอาน้ำบดายเทใส่นี่ก็ใจได้เลย กินได้ครับผม
โอเค
โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวไปกินก่อนนะครับผม จะได้เอาไว้ฝากติดตามช่องเขยเชียงคำพาเพลินด้วยนะครับเด้อ
มันทีเสียงเรื่องน่ะนอนแล้ว ทำไมเธอถึงได้อย่างนี้ล่ะเนี่ยหืม ฟลิก ฟลิก แล้วก็
Okay. Yeah.